สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ นี่เห็นบอพี่น้อง ผมว่าไปแล้ว อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งรับรองเต็มมายาแน่นอน สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ผู้สาวมาจากบ้านทางไหนน้อเนี่ย
บ้านนี่ล่ะค่ะ ทีมงานพยาบาลหมู่เก่าค่ะ
เอ้ยทีมงานหมู่เก่าคือเอเปะอะปะเอาปบตะปุตะปิแท้ปวดพวกมังม่วงแต่งสายมักมวน
ญาติญาติว่าได้เบิ่งน้องอุ๋งอิงใกล้ๆค่ะก็
อ้าวผมจะมาท่านว่าเนี่ย เอฟ ซี ได้นี่
เอฟ ซี ค่ะ
ว้าสภาพขอบตาเจ้าดำๆเนาะ
ว้าย
สภาพขอบตาดำเลยอันเนี้ยทีมงานนี่มักมวนบ่ครับเนี่ย
แม่นค่ะ
ทีมงานนี่ตั้งนานลำโพงเลยเตี่ย
อ๋ออ่ะแม่หนาลำโพงอยู่ไหนบางนี้วะค่ะ
อันนี้นะครับลำโพงเจ้าได้นี่หูหูแตกหมดแล้วนี่
เอ้ยเอาข้างไหน ข้างนี้ล่ะ
หูแตกได้แล้วเนี่ยคุณนายพี่น้องตบเอ๊ะตะปุอะปะอยู่โอ้ยบางนะปวดพวกง่วงหมักแตงเอ้ยงามคักหมู่เก้าเนี่ยกับหมู่เก้ากับน้องพักแว่นบ่ครับหมู่เก้าเนี่ย
แม่นค่ะเป็นห้องแม่นค่ะ
อื
เราสิไปอยู่หมองนารถนั่น
ม
เอามึงนี่ละ
<laughs> เอ
จังยาเป่าเอามึงนี่ละเร็วๆกูฮอน
อ เอาครับเกิดความ เกิดความลังเลแล้วครับบัดนี้เจ้าจังไหนดีเนาะบัดนี้
เร็วหัวน้อง เชือกบ่ต้องอันนี้ก็ได้เนาะ
อืมนี่ครับพี่น้องปวดพวกม่วงหมักแตงอ่ะสู้นิ้วเนี่ยสู้นิ้วเนี่ยหันมานะหันมาสู้สู้นิ้วเนี่ยนี่สู้สู้สู้ตายนะเนี่ย
โอ้พันนายหาหนาไปหาเพิ่นอยู่
เจ้าของอะไรไหมฮะอ่ะสู้นิ้วเนี่ยเอาหนึ่ง
คอมเมนต์คอมเมนต์อยากเบิ่งบ่ค่ะ
อ่ะหนึ่งสองหันมาทางสารน้ำสิสิสิเอาลงหน้าปกกันนี่ขออย่าลงหน้าปกเด้ออ่ะหันมาใหม่หนึ่งสองเอ้ยพี่น้องผู้ใดว่าศาสตร์น้องพักแว่นบ่งามกับเปิ้นเวิ้นปานนี้ล่ะ
โอ้ย
คอยว่าอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งจะว่าเต็มบ่เนี่ยจะมารับรอง
เต็มค่ะเต็มค่ะ
ผมมาตอบไปอย่างดีเลยเนาะเอ้าแสดงว่าของแท้แล้วนี่ <laughs> ของแท้แล้วเนี่ยแต่คอยว่าเจ้าได้ง่ายเดี๋ยวนี้
พอแล้วหรือค่ะ
หนาลำโพงกระดอเนาะ
เสียงดังแฮงบ่
ว่ายหูแตกเลยฟังเบิ่งแล้วถามนะครับ
หายมาสิท่านแล้วห้อง
ถามนะ
ไปสัมผัสเนาะ
มากหลายบ่เนี่ยเบิ่ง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 ตลอดบ่เนี่ย
เบิ่ง เบิ่งอันบ่เบิ่งแน่นั่นค่ะได้ไลฟ์สดบ่เคยเบิ่งอันของจริง
เอาเพิ่งได้เบิ่งของจริงบ่เนี่ย
แม่ค่ะ
ก็คือว่าเป็นตานั่นแท้ปกติอยู่อยู่อยู่บ้านหรือว่าอยู่กรุงเทพกรุงไทยครับเนี่ย
อยู่บ้านเฮานี่แหละค่ะ
อืมนี่ครับพี่น้องเอาจังไดก็ให้มันม่วนเด้อ
จ้า
เดี๋ยวข่อยอยู่เทิงหันเดี๋ยวข่อยสิหันมาทางเจ้าดอกข่อยเวลาข่อยถือกล้องให้อีหลาเพิ่นน่ะ
จ้า จ้า
นี่ครับพี่น้องผู้สาวบ้านน้องพักแว่นตัวนะเอาอีกผมว่าอีกประมาณชั่วโมงนึงเนี่ยรับรองบางคนเบิ่งท่าที่ได้บ่กล้ามาปูเพราะว่าหยังย่านย่านย่านรถเหยียบพะนะน่ะยืนน่ะคือยืนถ้าปูสาดเนี่ย
บ่เหยียบตะปูบ่
เหยียบบ่เป็นหยังดอกมันบ่บ่เหยียบคนดอกกะต่อลงให้จำรถบ่เป็นหยังดอกโอเคซั่นนั่นแหละอยู่อยู่ดอกครับอันผู้นี้ถามหาคู่ไก่เนี่ยคู่ไก่ยังบ่ทันมาเด้อนั่นแหละครับ
ห้าโมงใช่ไหมคะ
ครับห้าหกโมงเย็นนี่แหละประมาณนี้แหละมากก็ลุยหลังห้านก็ได้ตัวจะเป็นหยังครับผมนี่ครับพี่น้อง ตอนแรกแล้วก็อันนั้นจะได้พ่อไม่เห็นกล่องแล้วคนละคนละคนเลยเปลี่ยนเลยไหม แล้วว่าโอ้ยเบิ่งแต่ผู้อื่นผมบ่เคยบ่ให้เสียผู้อื่นมาเบิ่งเจ้าของเลยว่าซะ <laughs> เอาเอาเตรียมตัวเตรียมตัวคาดว่าอีกประมาณชั่วโมงนึงจะมาเบิ่งแล้วนี่เต็มแน่นอนเลยศาสตร์อาญาแน่นอนละ นี่ครับพี่น้อง ปูมันดีๆเนาะฝนตกเลยนี่ รอบนอกฝนตกเลย
ก่อนหน้านี้ฝน
นี่นี่ที่ผมมานี่รอบนอกนี่ตกเลยครับอันนี้บ่ตกเด้ โอ้บ่ธรรมดาดิปูเพิ่นเอ้าสู้ๆม่วนๆได้จะเฝ้านอกก่อนล่ะ ไปไปจะเฝ้านอกก่อนล่ะ อ้าวคือไห้ละบัดนี่ <laughs> คือไห้ละบัดนี่คือไห้ล่ะ มานั่งถาปูหยังน้อมาถาปูศาสตร์บ่ เอา ฮะ อย่าว่าเถอะยังยังยังไม่มายังไม่มา เอาว่าไปหลีบ่เนี่ย เอาว่าไปหลีบ่เนี่ย
มันจะมาไงว่าล่ะนี่มันบ่เศร้าไห้ได้นี่
เศร้าไหมล่ะเศร้าไหม ไปบอกสิพาขึ้นไปเพิ่งเวทีบ่
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาเบิ่งยายเอิ้นให้เบิ่ง เบิ่งยายเอิ้นให้เบิ่ง
นี่ครับ พ่อค้าแม่ขายก็โอ้ยเป็นเวินอยู่ ฮ้อนพี่น้องเอ้ยจังยามมาลบห่มนี่ฮ้อนแท้นี่อากาศ ฮ้อนคักพี่น้อง เลยเป็นรายงานพี่น้องเบิ่ง สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับไปแม่ เปลวศาสตร์มาแม่แม่
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วจ้าไปแล้ว
น้องไผก็ตอกตะปูไว้พ่อมาเมื่อกี้
ตอกไปนิดนึงครับตอกอยู่ไว้ ทีมงานบ่ทีมงานบ่
แม่น่ะแม่น่ะแม่
ไปนั่งหนานลำโพงเลยเตี่ย
นั่นแม่น่ะ
แล้วเขาว่ามันก็พากันไปตอกไว้หันเขาว่าตอกตอกตอก
หูแตกเลยนะ
เอาอีเกียวมาหรอบอก
หนานลำโพงหูแตกคักๆเลยเจ้า
ไปน่ะ
เจ้าคือมาบอกเขาเนี่ย
คอยบอกแล้ว ผมบอกแล้วครับผมบอกแล้วอีกได้แหละ
บอกอีเกียวมาเย็น
เอาทุกคนมา
ผมซ่อมเบิ่งแม่แม่ตะโดนอะไรนี่ คือบ่ไปป่วยมันแล้วมันทัว
โอ้ยขอบ่ยากหลายคน
ได้ครับได้ได้เบิร์ดครับ ขออนุญาตตะผู้เบ้านอกก่อนไหมขออนุญาตตะผู้เบ้านอกก่อนไหม
ซื้อพี่
คอยเบิ่งสถานการณ์นอกก่อนส่วนมาก
ว่าเขาว่าเอา
บ่ได้มากครับ ก็เอ๊ะจังไหนครับคิวเขาบ่ว่างครับกับวันที่สี่พุ่นครับ ครับ
นั่นล่ะก็ยังว่าอยากเบิ่งพวก
ก็น้องเขากับน้องเขากับจะใช้ได้ได้ล่ะคิวงานน้องงานน้องเขาก็มีงานมีงานนี่แหละครับ คิดว่านะ สวัสดีครับลูกสาว
สวัสดีค่ะพ่อมาจ้องนานเดี๋ยวเขาเห็นเขาเห็นจุดดักดำ
นอนอยู่ไส
นั่นเด้นั่น
เมื่อคืนนี่มานอนอยู่ไส
ฮะ
มานี่บ่มาเลยบ่
มางานตัวเขานอนอยู่งานเดี๋ยวเนาะระดับนี้แล้ว
นี่ครับลูกสาวข่อย
พ่อยังมันยังไก่เขาเห็นจุดดักดำ
โอ้ตัวนี้ดังเนาะนี่เนาะเท่าไหร่แล้วผู้ติดตามเท่าไหร่แล้วลูกสาว
ดังตัวหลองใส่ไหม
บอกซับหัวเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ห้าหมื่นห้าหมื่น
โอ้เดี๋ยวก็แซงพ่อเลยซะ
แซงอย่างไรพอไร้กว่านู้อีก
พ่อหลายดอก นี่แหละย้อนความน่าฮักแต่เป็นตาแพงนั่นนี่ล่ะนี่นะ ย้อนความย้อนความเป็นตาฮักตาแพงนี่แหละเป็นตัวของตัวเองนั่นนี่เด้ออีหล่าเด้อ
จ้า
ขวดยอกไม่ได้กอกซับหัวแล้วไปไปหาผักหาบอลไป
หากินข้าว
ครับผมเอาสวัสดีครับ
โอ้น้องเบี้ยน้องเบี้ย
ส่วนของแท้ตัวเนี่ย
เอ้าติดตามตลอด
แม่นบ่ครับ
บ้านผมอยู่นี่
โอ้บ้านไหน
น้องพอก
อืม
เป่าตุ้ยเบิ่งไก่ผู้รอเนาะได้ยินแต่ซื่อ
แม่นบ่ครับ
อ่า
เอาอีกแล้วที่กินหยังบัดนี้เอาอยู่บ้านนี่แล้วบ่
บ่บ่ได้อยู่บ้าน
บ่แต่แต่แต่อยู่บริเวณเท่านี้เห็นบ่
เอออยู่น้องพอก
ทวัดบุรีไปบ่นี่บางยาน
ไปแล้วก็
ฝนตกห้ามบ่เนี่ย
เออ
มื้อนี้คือว่าปูแล้วดีดอกบ่ตกดอก
เนาะ
อากาศปลอดโปร่งดี
ผู้ดี
เออเคยได้ยินแต่เสียงเดียว
อ่านี่แต่เสียง
นี่ครับตัวจริงนี่ล่ะตัวจริงเสียงจริงนะนี่
อืม
แล้วมาสัมผัสอีแม่อยู่แล้วมายืนเป็นสมองแล้วบ่ปูสาดจักเทื่อ
อีหลาน้อยมาแล้วบัด
ย่างครับย่างครับอีกสักพักยังไงบ่ครับ
แถวไหนว่าแถวนี้ล่ะมั้ง
ครับ
บ่ต้องห่วงบ่ดอกเดี๋ยวก็มา
แม่นบ่แม่นบ่
มันมีปูปูให้อยู่
เออ
มันกันเบิ่งอยู่ดิว่าจังได๋
ไว้นอกที่เว้าในห่วงเด้อยากให้ปูได้ปูได้หยังแม่
อุตส่าห์มาเบิ่งแต่แม่
อันนี้ก็ยื่นไงใช่ครับ
เดี๋ยวรถเพิ่นออกจังผู
อืมเอาจังซั่นเลยบ่
แม่น
ถ้ารถเพิ่นมันก็สิเหยียบจ้ะ
กูแล้วก็เขียนชื่อว่าเมียน้อย
บอสโจว่าซั่นแล้วลองวิไผใหญ่แน่นอนนี่ครับพี่น้อง
ไว้ใหญ่
ครับ
ว่าจังไดจ้า
เอาท่านน่ะวนหยังในบัดนี้
บอสโจ
โอ้ยนี่ครับพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อนะฮะ
นั่นเห็นบ่นั่นยังอีกบัดนี้โอ้ยไปมาไปเลยไปเลยไปเลยเต็มได้แหละของแท้เด้อนี่
ปูใส่เนาะปูคนบ่
ของแท้เด้อเนาะของแท้เด้อนี่
บ่ปานใดดอกจ้ะ
เย้ยเลือกเลยครับเลือกเลยนั่น
ตะกี้ก็ขายของน้ำมะลันมาซุมื้อ
โอ้คู่มือเศร้าแล้ว
เออตะกี้เดี๋ยวสายขายของน้ำมะลันขอนแก่นเลย
ไปน้ำสาวหน่อยบ่ล่ะ
ฮะ
ตะกอน
สมจิตนะ
โอ้ตะกอนอีพ่อสมจิต
แมน
เอาเอาไปไปไปปูไปปูนี่ไป
ไปมองไหนมองไหน
ยังอีกมาดิเอ้ย
เจ้าว่าย่านนอกลัน
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ให้ให้ไปนั่งใกล้ๆเลยเด้อหลานนายกหลานนายก
โอ้ ของแท้ตัวเนี้ยขี่ไปเลยขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลย นี่ครับพี่น้องเห็นบ่นี่แหละหลากหลายการจองศาสตร์ นี่ครับพี่น้อง นี่แหละหลากหลายการจองศาสตร์คู่มือนี่ โอ้ยบ่ธรรมดา น้ำหลานหลานนายกจริงครับเนี่ย โอ้ยของแท้ตัวเนี่ย โอ้เอา บอกตุ้ยบอกแล้วว่าอีกบ่เกินชั่วโมงหนึ่ง อาญาแท้บอกไปแล้ว บอกแล้วว่าบ่เกินอีกชั่วโมงรับรองศาสตร์เต็ม ผมบอกไปแล้วไปบาทเนี่ย เออประมาณนี้แม่ประมาณนี้พอดีพอสิมีฟ้าหนามาอยู่ประมาณนี้นะพอดี นี่ประมาณนี้พอดี ตอนนั้นมันไกลพวกว่ามันสิมีฟ้าหนาออกมาอยู่ ถอยมาจักหน่อย ถอยมาอีกจักหน่อย มันสิมีฟ้าหนาออกมาอยู่ครับเอาโอเคครับสนั่นโอ้ย ถึกใจ เยอะเหยียบบ่เป็นหยังเนาะครับ หายังทับไว้เด้อครับเอ้ยหายังทับสนไว้นะ
มาทับนี่ล่ะ เจ้าว่าบ้านนะพ่อเป็นเป็นสิบ เฮา
เออ
เฮาก็สิได้ค่าค่าอันนี้ออกอ้อนี่ออกอ้อนั่นออก
คล้องไปเลยมัดไปเลยคล้องไปเลย
เดี๋ยวอัน
มันจะมีฟ้อหนางมา ประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้แหละเจ้าปูประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้
ครับเขาออกอย่างน้อยประมาณนี้พอดีผมว่าสิประมาณนี้พอดี ปวดโพ่มังม่วงมักแตง
หวานยังเหมือนแล้วใหญ่แล้วหมดแล้ว มาดิพวกผมจะมา
เจ้าหายังมามัดไว้ต่อกันเด้อครับเด้อฟังมันยังก็ได้ลวกได้มามัดสอดๆแล้วหายังทับไว้ครับเพราะว่ามันยังจ้อยผุดปิวอยู่ผุดเด้ นี่ครับนี่ของแท้เขาจะมาฟังล่ำเป็น นี่นะครับ นี่ครับ นี่นะครับฟังล่ำเป็นเคยฟังล่ำเป็นแล้วนี่ครับ เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับคลิปหน้าจังพรไหมครับเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official แล้วก็เป็นกำลังใจทีมงานสาวน้อยเฮาสุขุทุกคนนะครับเด้อแล้วจะเลือกครับพี่น้อง แม่นบ่ครับ ครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับวันที่หนึ่งน่าสิเลื่อนกันน่าจะเป็นมือไม้ครับเนาะบัญชีเดิมเงื่อนไขเดิมครับผู้ใดยังบ่ทันซื้อบัตรซื้อตั๋วกับฟ้าเลยครับสามร้อยหกสิบบาทผู้ใดบ่สะดวกผู้ใดสะดวกกับฟ้ามากครับคาดว่ามื้อนี้ เต็มแน่นอนครับพันเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับ ไม่มีวางอยู่แน่นอนครับ เอา เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official นะครับเด้อให้ทะยานสู่ เจ็ดหมื่น sub ครับไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ